สวัสดีครับ อยู่กับผมลูกทุ่งเสียงสวรรค์อาจารย์สุวรรณ หันตุลานะครับ วันนี้เป็นบุญบั้งไฟบ้านตาลเลียนนะครับ หรือว่าเทศบาลบ้านตาลเลียนนะครับ ผมก็เลยมาไลฟ์ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นขบวนของบ้านผาสุกนะครับ ขบวนเซิ้งของบ้านผาสุก ให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง สวยงามหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นขบวนของบ้านผาสุก จังหวะมันๆ นะครับ กับลูกทุ่งเสียงสวรรค์อาจารย์สุวรรณ หันตุลานะครับ ขบวนกำลังเข้าหน้าโรงเรียนเข้ามานะครับ อันนี้ขบวนกำลังเข้าหน้าโรงเรียนมานะครับ เป็นเพลงที่ว่าสนุกสนาน รักสถานหนองหลันหนองหานลมนะครับ รักสถานหนองหานลมนะครับ รักสถานหนองหานลมให้ดูกันนะครับ การไล่คลิปสวยงามหรือไม่สวยงาม อันนี้เป็นขบวนของบ้านผาสุก ตำบลตาลเลียนนะครับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี แข่งขบวนนางรำกัน ว่าใครจะได้ที่ 1 ที่ 2 3 4 นะครับ มีสี่ขบวน นี่ครับ เฉพาะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเดินมา ผู้ใหญ่บ้านก็หลานๆ นะครับ เป็นหลานอยู่บ้านผาสุกนี่แหละ ได้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเข้ามานะครับ นี่ขบวนนี้เป็นตัวเต็งเหมือนกันครับ ขบวนบ้านผาสุกตัวเต็งเหมือนกัน นี่ ฟังเสียง ฟังเสียง ฟังเสียงครับ ฟังเสียง ขบวนบ้านผาสุกนะครับ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหน ความยาวครับ ความยาวนู่น กำลังจะโค้งจากถนนใหญ่เข้ามา อันนี้เข้ามาหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งเข้ามาหน้าโรงเรียนแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ดูกันเอาเองครับ นี่ครับ ดู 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 นี่แหละครับ เข้ามาแล้ว หน้าโรงเรียนเข้าไปแล้วนะครับ กำลังโค้งเข้าไป ทีมสุดท้ายก็กำลังเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ มาแต่ละคู่ละคู่ละคู่ แต่ละคู่จับคู่กันเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นางไห ไหเล็กไหใหญ่ <laughs> อยู่บนรถโน่น ไม่ว่าไหเล็กหรือใหญ่และไหนะ นางไหนะ กำลังเอาเต็มที่อยู่นางไห นางไหก็ละกำลังเอาเต็มที่อยู่ อ้าวนี่ครับจบเพลงครับจบเพลง จบเพลงนะครับ จบเพลงแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยัง ไลฟ์สดกันไปอยู่นะครับกำลังให้ดูไอ้นี่ตัวเล็ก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 แหละตัวเล็กก็มาร้องมาลำเหมือนกันตัวเล็กนะครับ เครื่อง ทุกคนขบวนเดินเข้ามา นางไหครับนางไห
นี่ไม้ของแต่
นางไหนางไหนาง นางไหนางไหเด้อ ดูนางไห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 
ของน้องนี่
นางไหกำลังได้ที่แล้ว อันนี้ครับ
เฮ็ดจังไหนน้อพี่ สิได้ผัวดอกซ้อนไปตอนอีเมนะคะ
นี่
ต่างลา
ครับมาแล้ว
ยามอย่างด้วยนะคะ
เครื่องเสียง เรื่อยๆ
น้องอยากผูกแขนอาให้สมสมเสีย
เดี๋ยวเดินไปเดินไปเดินไปข้างหน้าก่อน
เด
เดินไปข้างหน้าก่อนนะครับ
ละแม่นได้อายผู้เท
อันนี้ ถ้ารำ
ได้อายผู้เท
แบบ รำแบบอยู่ตั้งต้นนะครับเนาะรำนี่ ถ้ารำอยู่ตั้งต้นนะครับ อันนี้เข้ามาในสนามโรงเรียนแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาในสนามโรงเรียนแล้ว อันนี้เข้ามาในสนามโรงเรียนแล้ว ตรงมานี่เลยตรงมานี่เลย ตัดมาเลยตัดมาเลยตัดมาเลยตัดมานี่เลย ตัดเข้าสนามเลยนี่นะครับ อันนี้ขบวนฟ้อนรำของหมู่สี่บ้านผาสุกนะครับเบิ่งหลานสาวงามบ่งามเบิ่งหลานสาวงามบ่งาม นี่เลย ไปฮะ รถแห่ไปจอดเลี้ยงกัน เดี๋ยวครับดูเอาดูเอานะครับมาเรื่อยๆแล้ว ขบวน นี่แหละครับ การลำ โอ้ซ้อมกันมา หลายวันหลายวันครับกว่าจะได้การซ้อมความพร้อมเพรียงความสวยงามนะครับ ก็หลายวันนะครับเนาะ ซ้อมกันมา นี่ กำลังจัดแถวเข้าสนามครับสนามโรงเรียน เดี๋ยวดูลูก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  ลำแบบท่าสวยๆกันเลย ครับนี่ดูเอาดูเอา อันนี้ขบวนของบ้านผาสุกนะครับซ้อมกันมาหลายวันเยอะ จนกว่าจะพร้อมเพรียงกันนะครับ ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ ผมลูกทุ่งเสียงสวรรค์อาจารย์สุวรรณ หันตุลาขอ ช่วยให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันครับสวัสดีครับ